ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ห้าหนึ่งหนึ่งอโทสะ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดก็ตาม ความเป็นจริงของธรรมะไม่เปลี่ยน เป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้นเช่นโทสะหรือความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ มีจริงเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย จะมากจะน้อยก็ตามการสะสมของแต่ละบุคคล และทุกขณะที่โกรธไม่พอใจขุ่นเคืองใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามขณะนั้นเป็นการสะสมโทสะไว้ในจิตแล้วเป็นโทษกับตนเองแล้วในขณะที่อกุศลเกิดขึ้น เมื่อสะสมโทสะมากขึ้นมากขึ้นจนมีกำลัง ก็อาจจะเป็นเหตุให้กระทำบาปกรรมที่หนักๆได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจึงไม่ควรเห็นว่าความโกรธเป็นเรื่องดี ไม่ควรที่จะยินดีพอใจในความโกรธ ไม่ควรเห็นว่าจำเป็นจะต้องโกรธคนอื่น เพราะขณะที่โกรธนั้นไม่ดีแล้ว ผู้ที่เห็นว่าความโกรธเป็นเรื่องดีนั้นเป็นความเห็นที่ผิด คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงเพราะอกุศลไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ไม่ดีทั้งนั้น ดังนั้นเพื่อความเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงเห็นโทษของอกุศล และเห็นคุณของกุศลในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสพขอเสนอคำว่าอโทสะ หมายถึงความไม่ประทุษร้ายความไม่โกรธอโทสะ มาจากคำว่านะ แปลว่าไม่ ซึ่งคำว่านะหรือนอหนูแปลงเป็นออ่าง กับคำว่าโทสะแปลว่าความประทุษร้ายหรือความโกรธ รวมกันเป็นอโทสะ แปลว่าความไม่ประทุษร้ายความไม่โกรธเป็นสภาพธรรมที่ดีงามประการหนึ่ง เป็นสภาพธรรมที่ไม่ประทุษร้ายไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนไม่เป็นโทษกับตนเองและบุคคลอื่น ข้อความในพระอภิธรรมปิฎกธรรมสังคณีปกรณ์แสดงความเป็นจริงของอโทสะไว้ดังนี้ อโทสะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน การไม่คิดประทุษร้ายกิริยาที่ไม่คิดประทุษร้าย ความไม่คิดประทุษร้ายความไม่พยาบาทความไม่คิดเบียดเบียนกุศลมูลคืออโทสะ ในสมัยนั้นอันใดนี้ชื่อว่าอโทสะมีในสมัยนั้น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ตรงตามความเป็นจริงซึ่งเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน พระองค์ทรงแสดงชาติหรือความเกิดขึ้นของจิตว่ามีสี่ชาติได้แก่ จิตเกิดเป็นกุศลหนึ่ง จิตเกิดเป็นอกุศลหนึ่ง จิตเกิดขึ้นเป็นวิบากหรือผลของกรรมหนึ่ง และจิตเกิดขึ้นเป็นกิริยาคือไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผล เป็นแค่เพียงเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ของตนแล้วก็ดับไปเท่านั้นหนึ่ง จะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันของผู้ที่ยังมีกิเลสนั้นย่อมมีจิตเกิดขึ้นเป็นไปในสี่ชาติดังกล่าวตามความเป็นไปของจิตขณะนั้นๆซึ่งถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมไปตามลำดับจะไม่มีทางที่เข้าใจถูกต้องตรงตามความเป็นจริงได้เลย โดยเฉพาะอกุศลจิตซึ่งเกิดขึ้นบ่อยเกิดมากเป็นอย่างยิ่งเพราะเหตุว่าเมื่อไม่กล่าวถึงขณะจิตที่เป็นกุศล ขณะจิตที่เป็นการได้รับผลของกรรมและขณะที่จิตเป็นกิริยาแล้วนอกนั้นเป็นอกุศลทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นขณะจิตที่เป็นไปพร้อมกับโทสะซึ่งเป็นความโกรธความขุ่นเคือง ความประทุษร้ายความไม่พอใจ ตามความเป็นจริงแล้วโทสะซึ่งเป็นความโกรธความไม่พอใจความประทุษร้าย เป็นสภาพธรรมที่มีจริง เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ผู้ที่ยังไม่ใช่พระอนาคามียังคงมีอยู่เพราะเหตุว่ายังมีเชื้อของความโกรธที่ยังไม่ได้ดับอย่างเด็ดขาด บางบุคคลผู้มีอัธยาศัยดีมีความประพฤติดีเรียบร้อยเกือบจะดูเหมือนว่าไม่เห็นว่าเขาจะโกรธอะไรเลยแต่ความเป็นจริงแล้วเมื่อยังไม่ใช่พระอนามิอนาคามีบุคคล ต้องโกรธแน่แม้ว่าจะไม่มากเป็นเพียงความขุ่นใจไม่พอใจเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจซึ่งมีมากในชีวิตประจำวัน เวลาเห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจก็ยากที่จะไม่เกิดความขุ่นใจความไม่สบายใจอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของความโกรธเช่นเดียวกัน เมื่อว่าโดยสภาพธรรมแล้วก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน มีแต่ธรรมะเท่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นไป จะบังคับไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ เพราะธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ตราบใดที่ยังไม่มีปัญญาถึงขั้นที่จะละความโกรธได้อย่างเด็ดขาด ความโกรธก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ขณะที่ เกิดความโกรธนั้นเป็นอกุศลไม่ใช่ผลของกรรม แต่เป็นการสะสมโทสะ เมื่อสะสมบ่อยๆ เนืองๆ โดยที่ไม่เห็นการ โดยที่ไม่มีการเห็นโทษเห็นภัย ก็ทำให้กิเลสมีกำลังมากขึ้น จนถึงขั้นประทุษร้ายเบียดเบียน ทำอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นโทษเป็นภัยกับตนเองแล้ว ยังก่อให้เกิดความเดือดร้อน แก่ผู้อื่นด้วย ขณะที่โกรธ ขุ่นเคืองใจไม่พอใจเกิดขึ้น ข้าศึกภายในได้เกิดขึ้นแล้ว ตนเองเท่านั้นที่เป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะกิเลสคือโทสะหรือความโกรธของตนเอง คนอื่นจะทำให้ไม่ได้เลย ถ้าโกรธต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดนั้น มีแต่กิเลสของตนเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นพอกพูนขึ้น ซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลย มีแต่โทษเท่านั้น สภาพธรรมที่ตรงกันข้ามกับโทสะคืออโทสะ เป็นสภาพธรรมที่ไม่ประทุษร้าย ไม่โกรธ ไม่นำมาซึ่งทุกโทษภัยใดๆเลย ไม่ว่าจะกับตนเองหรือผู้อื่น เพราะเหตุว่าไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดก็ตาม สภาพธรรมะฝ่ายดีไม่มีทางที่จะทำให้เกิดโทษเลยแม้แต่น้อย การที่กุศลความดีประการต่างๆจะเกิดขึ้น เจริญขึ้นในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องยากทั้งนั้น เพราะเป็นการทวนกระแสของกิเลสที่ได้สะสมมาอย่างเนิ่นนานในสังสารวัฏ การฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม เพื่อรู้ความเป็นจริง เห็นคุณของกุศล เห็นโทษของอกุศล รู้สิ่งที่ควรทำ และรู้ในสิ่งที่ไม่ควรทำ จึงเป็นสิ่งที่มีอุปการะเป็นอย่างมาก ในการอบรมเจริญปัญญา เพื่อความเข้าใจถูก เห็นถูก ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนาน เพราะธรรมะฝ่ายที่เป็นอกุศลมีมาก และสะสมมานาน จะขจัดหรือกำจัดออกจากจิตใจอย่างรวดเร็วในทันทีทันใด ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษา จึงเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลที่ดีอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูก เกื้อกูลต่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรม ขัดเกลาละคลายอกุศล เพราะปัญญาจะไม่นำพาไปในทางที่เป็นอกุศล มีแต่จะเกื้อกูลให้กุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น จนกว่าจะถึงความสมบูรณ์พร้อมของปัญญา ก็จะสามารถดับกิเลสได้ตามระดับขั้น ซึ่งปัญญาจะเจริญขึ้นได้ ก็ต้องไม่ขาดการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จากที่มากไปด้วยโทสะ ความโกรธ ความประทุษร้าย และกิเลสประการอื่นๆ แล้วขัดเกลาละคลายความโกรธเป็นต้น จนกระทั่งดับได้อย่างหมดสิ้นเชิง เป็นอย่างนี้ได้จริงๆ ซึ่งจะต้องเป็นไปด้วยปัญญาที่ค่อยๆเจริญขึ้นตามลำดับ เมื่อเป็นเช่นนี้ที่พึ่งที่แท้จริงจึงไม่พ้นได้ไปจากการมีโอกาสได้ฟังคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูก เห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย เห็นคุณค่าของคำจริงแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดง ซึ่งเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูก เห็นถูกโดยตลอด จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อโทสะ แปลว่าความไม่ประทุษร้าย ความไม่โกรธ ชมรมบ้านธรรมะมสพ สมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก